สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Aluminium Gamer ครับ วันนี้ผมจะสอนทำ skin นะครับ ก็พิมพ์เข้าไปใน Play Store ว่าเขียนว่า skin S K I N ครับ skin แล้วก็มีรูปหน้าคนเยอะๆ นี่ครับ ตอนแรกนะครับ เราเข้ามาเนี่ย มันจะไม่มีอะไรเลยนะครับ นี่ เนี่ย มันจะไม่มีอะไร อันนี้คือ skin ผมสร้างเองครับ ตอนแรกครับ เนี่ย เราก็จะมีแต่ skin ว่างเปล่าแบบนี้ แล้วก็ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเพิ่ม skin นะอันแรกครับ ก็เข้าไป เนี่ย สมมุติว่าเราทำ skin อะไรเสร็จแล้วครับ นี่ครับ เรากด save skin เลย นี่ ตรงอันเนี่ย จาก เนี่ย ตรงเนี้ย กด กด เนี่ยครับ ตรงแถบๆเนี้ย กดเข้าไปครับ กด save skin new format อ๋อ อีกอย่างหนึ่งผมลืมเงี้ย นี่ครับ ทุกคนต้องมี มันเป็นตัวจัดการไฟล์หรือเปล่าผมก็ไม่รู้แต่ของผมมันเขียนว่าตัวจัดการไฟล์ครับ ก็เนี่ยมันจะเป็นรูปร่างรูปร่างหน้าตาแบบนี้ คนอื่นก็น่าจะคล้ายๆกับของผม เข้าที่การ์ด เอส ดี ครับ อันนี้สามร้อยหกสิบมันอยู่อันแรกใช่ไหมครับ แล้วก็กด save skin ที่สามร้อยหกสิบนะครับ นี่ แล้วก็กด confirm แล้วก็ออกนะครับ กดที่สามร้อยหกสิบโอ้ย กดที่สามร้อยหกสิบใช่ไหมครับ อันนี้ skin ขึ้นมาแล้วครับกดค้างครับ กดอันที่สองครับ นี่กดอันที่สองคัดลอกเสร็จ เออมันกดตรงกลางดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นแล้วครับ แล้วก็ถามว่า skin นี้ลงในในเวอร์ชันไหนครับ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ขึ้นไปลงได้หมดเลยนะครับ ก็นะครับ แป๊บหนึ่ง นี่ก็เป็น skin ผม สวย ก็นะครับ เข้าบางคนไม่อยากทำ skin เองก็เข้าไปที่ Facebook นะครับ พิมพ์ว่า koon tang K O O N เว้นวรรค T A N G koon tang ครับ ก็ให้ผมทำให้ก็ได้ skin แรผมก็ทำได้หมดครับ ทำฟรีครับ ทำฟรี ย้ำนะครับ ทำฟรีนะครับ เป็น Facebook ผมเป็นรูป Enderman ถือบล็อกนะครับ ทำฟรีนะครับ ทำฟรี ขอบอกเลย ทำฟรี แล้ว skin นะครับ ก็ถ้าบางคนทำเป็นก็อย่าไปลอกเลียนแบบ skin พวกนัก cast เกมนะครับ เขาไม่ค่อยชอบเหมือนกัน ผมก็ไม่ชอบครับ มันลอกเลียน skin อะไรอย่างงี้นะครับ ก็ฝากไปติดตามลินนี่ล็อกเกอร์ทีวี แล้วก็นัดปิ่นโต Channel ครับ พวกนี้ก็เป็นคนรู้จักกันพวกรุ่นพี่นะครับ นัดปิ่นโต Channel ก็ มาฝากกดไลค์และ Subscribe Facebook ผมได้ครับ แล้วก็ เพื่อนผม แป๊บนึง Facebook ผม koon tang นะครับ koon tang K W O N เป็นวรรค T A N G เอา เอาก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนได้ครับ เฮ้ย โอ้ย ไม่ดีอย่าไปเพิ่มเพื่อนผมมัว เพิ่มผมได้แค่คนเดียวนี่ก็กลุ่มผมอะ No name ใครอยากเข้าเพิ่มเพื่อนผมอะบอกพี่ผมอยากเข้า นี่ฮะแป๊บหนึ่งเพื่อนผมอะไร C C เคีย เออผมอ่าน อ่านของมันไม่ออก นี่ก็ skin เพื่อนผมนะ คาฟี่อะไรคาฟซี่อะไรคาฟเซีย ทีวีของมันก็ไม่รู้ฝากไปกดติดตามมันด้วยนะครับ ก็อย่างว่าเพื่อนผมแม่งแต่คนแปลกๆนะครับ Aluminium Gamer นี่ก็ไม่ค่อยมีใครมีชื่อเหมือนผมนะครับ ก็ฝากกดติดตามได้ ให้ผม cast เกมอะไรหรือให้อยากเล่นเกมอะไรอย่างนี้ก็มาบอกผมได้ Facebook ผมอย่าลืม K W O N เป็นวรรค T A N G ฝากไปกดไลค์และ Subscribe ก็ใครอยากได้คลิปผมนะครับ ก็ มาขอผมก่อนนะครับ ใน Facebook เลยขอเลยครับ เดี๋ยวผมให้ครับ อย่าไปก๊อปกันดื้อๆนะครับ intro intro ขอลินนี่ล็อกเกอร์ครับ ผมก็เอามาจากลินนี่ล็อกเกอร์ก็เพื่อนผมมันทำให้ ของฟรีนี่ก็ของฟรีหมดเลยครับ โปรแกรม Root ผมใช้ เอส ซี อาร์ Pro ในการ cast นะครับ แล้วก็ Victim Pro ในการตัดแต่งนะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมครับ เอาอีกแล้วครับ พบกับ Aluminium Gamer ผมนี่ลืมอ่ะผมลืมบอกไปว่าผมจะทำตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนครับ ก็ทำตั้งแต่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อย ห้าสิบแปด ครับ ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ฝากกดไลค์และ subscribe กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ follow me ตามฉันด้วยครับผมครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับ Aluminium Gamer ครับ ผมลืมบอกไป skin นี่ มันมีอยู่อันนึงที่มันสำคัญ ผมลืมบอกไป เมื่อกี้ผมรีบครับ ผมใช้ เอส ซี อาร์ Pro อัดนะครับ มันอัดได้ไม่ค่อยนาน อันไหนที่มีอะไรอัดนานๆก็มาบอกผมนะนี่ครับ นี่ลืมบอกไปเนี่ย ข้างในมันมีข้างในครับ นี่เยอะแยะเลยข้างใน กดเอาเนี่ย ตรงรูปด้านซ้ายมือครับไอ้ขวามือ เนี่ย นี่ครับ ตรงแขนข้างบนหัวอีก ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์คลิปผมครับ ถ้าไม่อยากทำ skin เองก็ มาให้ผมทำได้นะครับ Facebook นะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง Facebook ถ้ามีอะไรครับ เดี๋ยวผมจะสอนทำอะไรต่างๆมากมาย เดี๋ยวจะทำ Minecraft เป็นหนังเป็นซีรีส์นะครับ ก็ รอให้คนติดตามเยอะๆแล้วค่อยทำดีกว่า ตอนนี้ก็สอนอะไรสิ่งที่บางคนทำไม่ได้ ผมว่าคลิปนี้ถ้าคลิปนี้ออกไปขอให้คน เอาแบบคนดูประมาณสักหมื่นหนึ่งเนี้ย หมื่นหนึ่งก็พอดีพอดี มีคน เพื่อนเพื่อน Facebook ผมประมาณสักหมื่นหนึ่งก็ได้ได้เดี๋ยวผมไอ้นี่เลย จัดไปเป็นซีรีส์ อย่าลืมนะครับ ติดตามแจ็คออเรนเทิลลินนี่ล็อกเกอร์ทีวีนัทปิ่นโต Channel นะครับ แล้วก็ ซีคอร์สทีวี นี่ Facebook ผมนะครับ ก็คือ koon tang นะครับ เป็นรูป Enderman ถือบล็อก ข้างหลังเป็น The Evil Within นะครับ ก็เข้ามาโพสอะไรต่างๆมากมายได้ครับ แล้วก็ Happy Birthday นี่ครับ ถ้า วันเกิดเพื่อนหรือวันเกิดใครก๊อปเอาไปได้ครับ ผมให้เลยอันนี้ แต่ถ้ามาก๊อปคลิปผมขอผมก่อนเข้ามาเพิ่มเพื่อนใน Facebook ได้นะครับ ลินนี่ล็อกเกอร์ทีวีเข้ามาเพิ่มเพื่อนผมนะก็อยู่โรงเรียนเดียวกันแจ็คออเรนเทิลก็ไปติดตามเขาด้วยนะเด็กสติไม่ดีแจ็คออเรนเทิลนะครับ ก็ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ